สวัสดีจ้า น้องกบมาทักทายมื้อนี้ มื้อนี้น้องกบกับป้าน้ายายดาสิเฮ็ดหยังกิน ไก่ทอดจ้า วิธีหมักไก่ของไอดาง่ายๆ จ้ะ ไอดาเอาไก่มาล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ปล่อยให้มันแห้งสะเด็ดน้ำ แล้วเราก็มาจิ้มนะคะ จิ้ม ใส่ไม้อันนี้เฮานี่ จิ้ม ทีนี้เราก็สิมาปรุงกันพี่น้อง เครื่องปรุงก็มีเกลือ น้ำมันหอย พริกไทย ดาใส่เปียงมะนาวลงไป ที่ขาดไม่ได้คือไข่ขาว แล้วเราก็มาคั่นพี่น้อง มีบักนาวนี่ หอมเทิงเปลือกมัน มีน้ำมันออกมานำ คนใส่กันเลย ขยำแรงๆ ขยำมันแรงๆ เนี่ย ใส่ไข่ขาวเข้าไปมันเฮ็ดให้เนื้อไก่หั่นนุ่ม แล้วก็หนังก็กรอบพี่น้อง ผู้ใดฮู้แล้วก็ดีเนาะ ผู้ใดยังบ่ทันฮู้ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ <laughs> ผู้ใดฮู้แล้วก็บ่บอกกันนี่เนาะ โอ้ย บ่ต้องกักสูตรเด้อ มีหยังบอกกันได้เด้อ นี่แค่นี้หมักไว้ 20 นาที แล้วก็ไปทอดได้ หมักไว้ 20 นาทีแล้วเฮาก็สิมาเตรียมทอดพี่น้อง เฮาสิใส่น้ำมันฮ้อน 180 ก็พอ สูตรหมักหมูก็แบบเดียวกันกับไก่พี่น้อง อย่าลืมใส่ไข่ขาว แต่ว่าหมูนี่ดาสิใส่กระเทียมเข้าไป มันก็เลยเป็นหมูกระเทียมพริกไทย <laughs> เตรียมแป้งซุบทอดจ้ะ เอาไก่ลงไปซุบในแป้ง เอาด้านที่บ่มีหนังหั่นลงซุบในแป้งก่อน เสร็จแล้วก็มาเอาด้านที่มีหนัง เพราะว่าด้านที่มีหนังหั่นต้องลงไปในน้ำมันก่อนจ้ะ ทอดหม้อทอดเฟรนช์ฟราย 180 จ้ะ อุณหภูมิ อุณหภูมิ 180 จ้ะ ทอดทีละสองชิ้นสามชิ้นนะจ๊ะ แล้วนี่ก็จะเป็นหมูกระเทียมพริกไทยพี่น้อง สูตรเดียวกัน เกลือ น้ำมันหอย พริกไทย แล้วก็ไข่ขาว อย่าลืมเด็ดขาดไข่ขาวพี่น้อง ไก่ก็จะเริ่มเหลืองแล้วจ้ะ เดี๋ยวยกให้ดู เห็นไหมคะ แป๊บหนึ่งก็ได้ละ อีกแป๊บหนึ่ง โอ้ย ก็จั่งซี้แหละเนาะ ตอนนี้เฮ็ดหยัง อันน่ะ ยืนเฝ้าอันหม้อทอดไก่พี่น้อง แล้วแล้ว สี่ห้าตอนตำอิด เป็นจั่งใด สีสันน่ากินบ่พี่น้อง อันนี้แม่นไก่ อุ๊ยลูก ไก่มักหมูกินหมู พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า